เห็ดเก้าพี่น้อง ต้องแต่สิว่าเห็ดหาบอยู่เลย มันเคยออกเป็นหมู่กับบ่ออกพี่น้อง ออกหม่องละดอก สองดอก สิไปเก็บอยู่ไส หาไม่มี มื้อนี้ หาเห็ดยากไปทุกมื้อแล้ว อ๋อ มาอยู่ห่างจากหมู่เนาะ เห็ดไข่ดอก ออกไปทั่วเห็ดไข่ก็ได้ เห็ดใหม่ๆเพิ่นเพิ่งเพิ่น เตะใบไม้ออก เห็ดขลาดแล่นออกมาพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ สวยๆ เอาแต่สิออกตัวนี้เพิ่น แหน่เมื่อวานก็เก็บอยู่ข้างกันนี่บ่เห็นดอกตูมเพิ่นเนาะ เอาแต่ดอกบานเพิ่งเซิงนั่นไป <laughs> ดอกทอจานนั่นล่ะจ้ะ ว้าเพิ่น ดอกตูมกับบานอยู่ข้างกันก็บ่เห็น โอ้สิแม่นเนาะ ตา ตาผู้เฒ่า เอ้ย หาเห็ดเขาต้องเขี่ยนะคะ <laughs> ดิฉันไม่เขี่ยก็เลย เป็นแบบนี้แหละ ป่านี่พี่น้อง เห็ดน้ำหมากเพิ่นก็ลอยออก เก็บไปแกง ใส่กัน ดอกสวยๆ เห็ดน้ำหมากนะคะ เนี่ยเอามีดเขี่ยดอก ไม้หนาเฮาก็บ่แน่ใจ <laughs> สิมีอิหยังซ่อนอยู่ใต้ ไม่มีพี่น้องเอ๋ย ไปต่อ หมาก ลึกผสมหน่อยไปที่เก่าเฮา ปลา อิหยังติดไม้ติดมือไปจักหน่อยก็ดี เดี๋ยวมันมาบ่ทัน เป็นสิบาทนี้ปลาก่อนเนาะ เห็ดน้ำหมากจ้า เก็บไปแกงใส่กัน บ่ได้กิน อย่างน้อยๆก็ประหยัดค่าอาหาร ปอดกระดอกเถาๆเถอะเนาะ บานจนบ่มีหมองสิบาน อ๋อมองละดอกสองดอก บานไปแสะอยู่นี่ โอ้ละพี่น้องไอ้เพิ่นเป็นเชื้อ โอ้ยเราบ่มักยุ่งป่านี่ กัดเจ็บเป็นตาหน่าย กะทิก็จะออกขึ้นมา มันสุกมาสอนในแถวไป เขาก็เบิด พี่น้อง โอ้ มาไม่ทัน โอ้เลย มันมีแต่ดอกแก่ๆเท่าๆ สุ่มนี่นี่ สุ่ม เฮ็ดกินซื่อๆก็หายากพี่น้องเอ้ย ขุดของคนแท้ๆ เห็นเป็นเรื่องเพิ่งเตะไปง่ายทวนโหลดพี่น้อง โอ้ย ดอกงามอยู่กับแบง แบ่งไป มา เก็บเห็นเนาะ คนเขาขยันเคลียร์เขาก็ได้อยู่จ้ะ เขาบ่เคลียร์แล้วมันเมื่อย เมื่อยหน้าปัน เคลียร์ยากเคลียร์ซ่าอยู่เด้ เอากระดอกที่ขึ้นโพก็พอแล้ว เมื่อย แค่นี้เราจะกินไม่หมดนะคะ สวยขยี้ใจมาพอกันเมื่อแก่เนาะ ปกติแถวนี้เพิ่นก็จะออกเรียงรายยายมาเบิดเลยจ้ะ อืม คนเขาก็เคลียร์ เคลียร์หลายก็ได้หลาย เคลียร์น้อยก็ได้น้อย คือเฮานี่ ไม่เคลียร์เลยก็ยังได้ <laughs>